อะไรเรียกอะไรวะเนี่ย นวดปลาของมันรุนแรงมากมาย ดูนะคะเนี่ยโอ้โหดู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 ท่าทางบึ๊บโอ้โห
อืม
โอ้โหรุนแรงค่ะฉันไม่เคยเจอที่ไหนมาเจอที่นี่แหละค่ะ ใครอยากจะให้นวดมานวดได้นะคะปทุมนะคะ
ถ้ามันไม่เหนียวมันก็ค่อยอร่อยอ่ะ
อีนี่รุน
อย่า
มึงก็รีวิวให้ดี
โอ้โหดูนี่ดิโอ้เอิดเอิดโอ้โห
เอารีวิวนะคะ
ไม่ไหวฉันเห็นฉันกลัวหมด ฉันเป็นปลาฉันก็กลัวเลยเจออีนี่คนนวด
นะ
มาดูอีคนนี้ก็
โอ้โห
อีอีคนนี้ คนนี้ก็นวดแบบเบาบางอีนั่นรุนแรงเกินนะคะฉันละกลัวไปหมด อย่ามาเจอที่นี่เอาอีกทีดิ นวดอีกทีดิ เนี่ยมาดูท่านวดนวดปลานะครับเออโอ้โห นั่นนั่นนั่นดูหน้าตามันดิ หน้าโห ท่าทาง คนเฒ่าคนแก่หวั่นไหวนะคะการนวดนวดปลาเขานะไม่เหมือนที่อื่นนะคะนั่นอึน ลงเฟซแล้วเนี่ยโอ้โห วันนี้ดูแบบคลิปเบาๆกันนะเนี่ย
หืม
นวดตาแบบใหม่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนคะเนี่ย
ไม่เปิดหรอก เปิดทำไม
ฉันก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเพิ่งเจอแล้ว โหดูท่าดูท่า
ไปก่อน
เอาอืดอีกทีอีกทีโอ้โห
เอาทีนะคะ อ้าวนี่เอาเอาแค่บอกแค่บอก
มันท่าตา สั่นสะเทือนค่ะเตียงจะหักนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ การนวดปลานั่นโอ้โห ปลาแกงอะไรคะ
แกงมะเขือใส่
แกงเขียวหวานนะคะ
ผ้า
เขียวหวานปลาโอ้โหการท่านวดเธอรุนแรงมากนะ แน่นอนอร่อยแน่นอนพวกนี้
ไม่เหี่ยวอย่าเรียกกูไอ้มด